เฮียบากับแม่บุ๊คเขาบอกว่าเขาจะพาทับทิมเนี่ยไปเซอร์ไพรส์ที่ที่หนึ่งแม่บุ๊คจะได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นแบบแม่บุ๊คนะฮะ
มีหมดทุกอย่างแม่บุ๊คคิดแล้วไม่ธรรมดาแน่นอนที่นี่
อืม
มาซื้อเถอะ
มาซื้อหมดแล้วมาเหมาหมดเลย
ปูยักษ์ทุกคน อร่อยมาก
ไปมาเอ้ยหูย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ช่อง Timmy Time นะทุกคนทับทิมยังไม่มาครับวันนี้ตื่นเต้นมากเพราะเรากำลังจะไปหาเฮียบากับแม่บุ๊กซึ่งวันนี้เฮียบากับแม่บุ๊กเขาบอกว่าเขาจะพาทับทิมเนี่ยไปเซอร์ไพรส์ที่ที่หนึ่งเป็นที่ทับทิมแบบชอบมากเป็นสวรรค์ของทับทิมผมก็ไม่รู้เหมือนกันที่ไหนมาแล้วเหรอ
มาแล้ว
เฮ้ยไหนไปดูดิทับทิม มารอที่รถแล้วนะฮะ โอเคครับตอนนี้อยู่ที่บ้านเฮียบาสและแม่บุ๊กไปที่เรียบร้อยแล้วนะและตอนนี้บอกเลยว่าแม่บุ๊กจะเซอร์ไพรส์ทีมจะพาไปที่ไหนเรายังไม่รู้ฮะแต่ว่าแม่บุ๊กจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นแบบแม่บุ๊กนะฮะ อันนี้ผมไม่ค่อยเห็นทับทิมใส่ชุดแบบแนวนี้เลยเหมือนกันเพื่อนๆรอดูว่าจะเป็นยังไงมาแล้วนี่ โมยแล้วจะกลายเป็นแฝดแม่บุ๊กวันนี้นะฮะทุกคน
นี่
เป็นแม่บุ๊กเรียบร้อยแล้วค่ะ
เหมือนไหมคะบีบี
เหมือนมาไหมคะ เปิดประตูออกมาบีบีงงอ่ะเมื่อกี้
นี่เฮียบ้านมาแล้วค่ะ เฮ้ย เยี่ยมมาก ค่ะ
เขาเป็นเฮียบาสเหรอฮะ
เป็นบีบีเฟิร์น
โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในรถแล้วนะที่นี้จะเป็นเซอร์ไพรส์ทีมเห็นทับทิมอยากไปมากแต่ยังไม่บอกคือที่ไหนใช่ไหมครับคือพวกผมรอลุ้นกันมากวันนี้แล้ววันนี้ผมแต่งตัวเป็นเฮียบาสไปเรียบร้อยแล้วครับทีมก็เป็นแม่บุ๊กนะฮะ
ใช่เป็นแม่บุ๊กวันนี้เหมือนเลยเหมือน
สุดยอดเลยว่าคนในตลาดหัวเราะเอาป่ะ
อ้าวสรุปวันนี้ไปตลาดเหรอฮะ
จริงๆฮะ
อ้าววันนี้เซอร์ไพรส์คือไปตลาด
อุ้ย เฮียกับ Epic Time อ่ะชอบนัดกินกันอยู่แล้วกินนู่นกินนี่กันก็เลยแบบว่าแม่บุ๊กเลยเสนอว่าเดี๋ยวจะพาไปตะลุยกินที่นี่
ของดีฝั่งธน
เฮ้ย
ถ้ามาฝั่งธนแล้วต้องมาเขาเรียกว่าที่เนี่ยคือของดีฝั่งธน
ถูกต้องนี่
ที่ทั่วกรุงเทพคือร้านอร่อยร้านเด็ดร้านดังเขามารวมไว้ที่นี่หมดเลยค่ะ
สวรรค์ทับทิม
มีทั้งคาวมีทั้งหวานผลไม้หรือว่าของแบบพรีเมียมทุกอย่างมีที่นี่หมดครบจบในที่เดียว
ครบจบในที่เดียวอาจจะมีการอ้วกเกิดขึ้นได้ เฮียเนี่ยกับภาณุเนี่ยกินกันตั้งแต่เช้าจนตอนนี้5 โมงเย็นก็ยังจะไปตะลุยกินกันอีก
มีซีฟู้ดที่ทับทิมชอบมากๆปูเนื้อปูไข่ปูทะเลปูม้ามีทุกอย่างที่ทับทิมชอบ
แล้วยังดิ้นดิ้นอยู่
หรือว่าจะกินที่เขาน็อกแล้วก็ได้หรือว่าจะกินที่เขาแกะแล้วก็ได้
ก็มี ก็ดีมีหมดทุกอย่างแม่บุ๊คคิดแล้วไม่ธรรมดาแน่นอนที่นี่เอกคิดว่าที่ไหนให้ดาให้ทาย
เฮ้ย ตลาดเมืองธนบุรี
ไอ้ยา เหมือนรู้มาก่อน เหมือนเรากระซิบบอกเขาไปแล้วทับทิมคิดว่าที่ไหนครับ
ตลาดสดธนบุรี
ในที่สุดก็พูดมาแล้วว่าเราไปกันที่นี่ แต่เราทำเหมือนไม่รู้ว่าเราไปไหนกัน
โอเคทุกคนเดี๋ยวบรรยากาศที่ตลาดจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
โอเคครับตอนนี้เราที่ตลาดเมืองชนกรุงธนบุรีเรียบร้อยแล้วนะ
ตลาดสดธนบุรี
มาถึงกู
เมืองทนไหนล่ะ
เมืองทนกรุงทน
กรุงธนบุรี น้ำนี้ดังไปทั่วถิ่นจะบอกว่าที่นี่คือตลาดสดธนบุรีมาม่าเป็นเขาเรียกเป็นไกด์นำแล้วกัน
เดี๋ยวเราไปรับทีมงานก่อน
เอาเข้ามาข้างในก็เป็นประมาณนี้
เฮ้ยมีน้ำลำไยสด
บีบีขอเริ่มร้านนี้เลยนะฮะ
ของกินเยอะมาก
นี่ประเดิมกันด้วยน้ำลำไยสด
น้ำลำไย
บีบีก็กินทุเรียนเหรอฮะ
ชอบมากมีแต่ภาณุไปกินวันนี้ภาณุจะกินกับเฮีย
ชอบมาก
โอ้โห
เฮียขอร้องเดี๋ยววันนี้ก็แต่งตัวเหมือนกันแล้วก็กินนิดเดียวลองกัดดูให้เฮียเห็นอยากดูเฉยๆ ผีเฮียไม่กล้าหาเฮียยังไปตามที่ภาณุบอกให้ไปนั่งคนเดียว เดี๋ยวเฮียจะคัดทุเรียนที่อร่อยที่สุดให้ ทับทิมภาณุจะกิน
ค่ะ
ทับทุเรียนแล้วจริงๆ
จริงเหรอ
จริงหรือเปล่า
จริงๆพูดแล้วจริงพูดแล้วเขาบอก
เฮ้ย
ในระหว่างที่บุ๊กทอดไก่อยู่แล้วภาณุถ่ายคลิปให้แล้วมีคนส่งทุเรียนมาให้จากสมุยแล้วกล่องทุเรียนอยู่เนี่ยภาณุบอกกินอะไรอะครับ
ทับทิมเรียบร้อยแล้วได้ทอนเทนละ
เฮีย
ได้ลองดู
วันนี้เขาจะลองทับทุเรียนดูโอ้ยเอาแล้วทำเองเลยป่ะครับวันนี้นี่ร้านนี้เลยทุกคน
น้ำลำไยสด
น้ำลำไยสด
อร่อยมาก
NN อุ้ยแล้วเขาเสิร์ฟแบบว่า
ใช่น่ารักมีฟามิโก้ด้วย
ไม่เขาเสิร์ฟแบบว่ามีลำไยอยู่ข้างบนแบบนี้เลยอ่ะ
ปลาชิมมาบอกเลยว่าปลาชอบรสชาตินี้ อร่อยมาก
อร่อย
อุ้ยพี่
ทับทิมอร่อยมาก
อุ้ยหนูสั่งมาแล้ว
มันคือลำไยเลยอ่ะลำไยแบบไหทองคำอ่ะ
อุ้ยไม่ใช่
กลิ่นลำไยชัดมากแล้วแบบหวานแบบกลมกล่อม
โอ้นี่ได้มาแล้วนี่
ดูดเข้าไปมันมีวุ้นอยู่แล้ว
เอากัด
อุ้ยอ๋อนี่ไงวุ้น
วุ้นอร่อยมาก
รูหนึ่ง
ไม่เอา
ชื่นใจ
เอาให้ภาณุกินดู ลองชิมดู ลำไยเลยเห็นป่ะ
หอมอ่ะเนื้ออร่อยมาก
เดี๋ยวก่อนนะสนใจตรงนี้ก่อนเขาบอกเขาไม่เคยกินน้ำแบบนี้
ไม่เคยกินน้ำอย่างนี้เลย
เขาตกใจอร่อย
ภานุ
ฮะอร่อยมาก
มาก
ดูดเข้าไปถึงลึกๆมันจะมีวุ้น
ไม่เคยกินน้ำลำไยฮะครั้งแรก
และก็ไม่เคยกินทุเรียนวันนี้แหละ
แล้วลำไยเป็นไงอร่อย
อร่อย
เอาอะไรให้มันตื่น
นี่ ดูตลาดดู chandelier ค่ะ
โอ้โห แรงไป
อลังการมากที่นี่คือคฤหาสน์นะคะตลาดก็คือข้ออ้างใช่ตลาดเป็นแค่ข้ออ้าง
ตลาดที่ไม่ใช่ตลาดถูก
อุ้ยแล้วคนมาเดินอ่ะคนเลิศๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
โซนนี้ก็จะเป็นตลาดภูมีแบบขนมเบื้องตลาดภูไอติมไข่แข็งมีอ่างอะไรอย่างเงี้ย ชอบกินไส้กรอกอีสานกันไหมคะ
ชอบ
ร้านนั้นเด็ดคุณปุ๊กเนี่ยค่ะ
สุด
ไปไหม
พี่ทีมชอบมากแต่ก่อนอีสานไปให้พี่ทีมก่อน
ไปเลย
ไปร้านแรกไส้กรอกอีสาน
ร้านเนี้ยค่ะหนู
ขนมปังวังหลังก็มาที่นี่ไม่ต้องไปถึงวังหลังนะแค่ตลาดพล
ใช่ใช่ใช่ จะเอาอันนี้อร่อยมากเอาหยองล้วนค่ะ
เฮ้ย มีหมูแหยงไหมคะแม่มีเดี๋ยวขยะแขยง
เอาไหมแม่บุ๊กมีไส้เผือกไหมคะ
เอาไส้เผือกไหมคะ เอาทีมกินเลย
เอาเลยค่ะ
ร้านนี้ผมจำได้ผมไปกินที่วังหลังไม่ได้กินต่อคิวยาวแล้วรับแต่เงินสด
เอาไว้ปั้มค่ะ
อุ้ยไส้เป็นแบบนี้เลยเหรอคะ
ต้องเงินสดเท่านั้นใช่ค่ะไส้มันเยอะมาก
บางคนเราไม่รู้นะ
นัวไหมโอ้ยฟิน
อร่อยใช่ไหมแม่บุ๊กหนูชอบแป้งเขามากร้านเนี้ย
ดูครับโอ้โห โคตรนุ่มเลยอ่ะ
ขนมปังเขานุ่ม
อร่อยเลยแม่
อ่ะลองขนมไม้ขีดอันนี้แม่บุ๊กป้ายยามาของร้านชาววังอ่ะเฮียลองก่อน
กินแล้วหยุดไม่ได้บอกเลย
มันหยุดไม่ได้จริงๆแล้วต้องหมดเลยนะ
แม่บุ๊ก
อร่อยบุ๊กชอบกิน
นี่โคตรอร่อยอ่ะ
เป็นไงรสชาติเหมือนอะไรคะ
อยากให้ทับทิมกิน
มันไม่แข็งทุกคนมันนิ่มมาก
ใช่ขนมไม่ขีด
มันวุบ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 
มันเป็นขนมที่เหมือนไม่เคยกินมาก่อนมันผิดปกติแล้ว
อันเดียวไหมเดี๋ยว
มันผิดปกติ
มันผิดปกติคือแปลว่าอร่อยนะ
ซื้อเพิ่ม เฮ้ยอันนี้กินหยุดไม่ได้จริง
อ๋อ
ไหนขนมไม้ขีด
ก็เดี๋ยวเราจะอยู่ตรงนี้จนจบเลย
อร่อย
โอ้โห
เราจะกินทุกไส้ของเขา
พี่เอกชอบอะไรอย่างเงี้ยเพลินๆ
ใช่พานุชอบมาก
ไปเลยค่ะคุณปุ๊กสนามหลวงค่ะไส้กรอกอีสาน
เอาอะไรอ่ะอีสานหมู
บอกเลยว่าร้านนี้เป็นร้านที่อยู่สนามหลวง2แล้วก็ย้ายมาเปิดที่นี่และที่นู่นก็ยังมีอยู่อร่อยมากร้านนี้บอกเลยอีสานหมู
มาแล้วเอาเลย
มาแล้ว
อิ่มมากแต่เราจะกินให้ทุกคนดูว่ามันอร่อยจริงไหม
ขออนุญาตใช้มือนะครับ หนังหมูเด้งมาก
เด้งยังไงเด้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 ง
เด้งยังไง
เอาอย่าบอส
อืม
เด้งไหม
อร่อย
อร่อยมากพี่มันไม่เปรี้ยวมากแล้วเนื้อหมูเน้นๆหนังหมูกรอบ
บีบีอยากกินบีบีอยากกินกัดเลยลูก
ๆแล้วรีวิวกับกล้องครับบอกว่า อร่อย
โอเค
ไปเราไปร้านต่อไปกัน
ร้านต่อไป
โอเคฮะทุกคนเรามาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวแม่บุ๊กจะพาไปไหนไปดูกันนะฮะ
ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งตลาดสดพวกผักพวกเนื้อหมูตอนที่ไปหาผีเฮียเป็นคนกลัวผีมากแต่ได้เขาปลดล็อกชีวิตเฮีย ให้ไม่กลัวผีต่อไปและบอกว่าเฮียต้องอยู่คนเดียวเฮียต้องหาคนเดียวเฮียทำวันนี้เอกภาณุจะกินทุเรียนเป็นครั้งแรก ไหวหรือเปล่าเอาสมัครใจเอาสมัครใจ
ได้กัดได้นิดนึง
เอาละ
49 บาท
ไม่อันนี้ถือว่าไม่แย่ใช่ไหม
อ่ะอยู่ต่อหน้าตรงเนี้ย
ของดีแบบดีพี่กินเกรดดีเลย
เฮียบอกเฮียไปหาผีเฮียกลัวผีเฮียยังไปผมไม่ชอบทุเรียนแต่เพื่อเฮียเฮียไปหาผีได้ผมก็ต้องกินได้
โอ้
สุดยอด
ย นี่แหละ ดมก่อนดมก่อนมีกลิ่นไหม
ไม่ดมได้ไหม
ตรงนี้เลย
ที่อร่อยคือตรงกลาง
ตรงกลางเลยเนี่ยตรงนี้ง่ำเลยกลัวซอง
โอเค อ่ะลองดูลองดู เชี่ย
คันเลยคัน
เฮียเกาให้เฮียเกาให้ ไม่โดนอะไรกัน
กินแล้วคัน
อะไรกัน มันเป็นยังไงเป็นไงนี่ของดี
เอียโหเขาหน่อยเอียโหเขาหน่อย
เอาน้ำลำไยไหม
หยิกตัวเองอยู่
เอาจริงอ๋อเวลาเราทำจริง
ดีมากเลยอ่ะ
มันเป็นกลิ่นทุเรียนแต่มันไม่ได้แบบ
มีกลิ่นอ่ะ
มีกลิ่นแต่มันก็
ยังกรึบลบรับได้ขอ spirit box หน่อย
ไปหาผี โอ้ยแต่โอเคถือว่าเก่งนะเพราะว่าคุณยอมกินก็เก่งแล้วอ่ะ
ถือว่าเก่ง ไม่อยากให้แบบเราลองของจริงอะไรอย่างเงี้ยว่าเป็นไง
แสดงว่าก็ยังไม่ชอบจริงๆแหละก็คงไม่ชอบแล้วแหละ
เขาไม่ชอบเขาไม่ชอบ
มีน้ำยาพ่นปากอยู่ที่บ้าน
มังคุดร้านนี้เลิศบุ๊กชอบเหมาร้านนี้
เอา ทุกคนซื้อมังคุดก่อนค่ะเพราะว่าหาผลไม้กินแพงมากที่นู่นนะเนาะอันนี้โล50ไม่รู้ว่าเจอราคาเท่าไหร่กันบ้างแต่วันนี้ก็ถือว่าถูกอยู่นะเพราะว่าเหมือนพี่เขาก็คัดมาแล้วประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ร้านนี้คัดมาดีมาก
โอเคเอา2 โลค่ะ ชิมได้ถอนเอาไหมเอาไว้ที่สตูด้วยไหม
โอเคค่ะ ชิมค่ะชิมค่ะ
ไม่ไว้ที่สตู
พี่เขาบอกว่าชิมได้
ชิมหมดนี่เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ได้จะเป็นจ้า
ไม่ค่อยกลับมาก่อน
อีก2 โลไหม
เอออีก2 โลไหมล่ะ
อุ้ยแม่บุ๊กอะไรล่ะ อะไร
หวานฉ่ำเนื้อแน่นแบบ อร่อยมาก
แม่บุ๊กรับลูกเพิ่มไหมหนูอยากเป็นลูกแม่ ขอบคุณค่ะ
อ้ำซวบเข้าไปเลยค่ะ
แม่ฮะ
เอาเปลือกออกค่ะ
มา
เนื้อเป็นไง อร่อยมากใช่บอกแล้วว่าอร่อยมาก
ฉ่ำมาก แม่ครับช่วยแควกให้หน่อยครับ หนูแควกไปนิ้วเดียวอะไรนะคะ
เอารถเข็นใช่เขามีรถเข็นใช่ใช่ใช่เอา
อุ้ย เฮ้ยเอา อุ้ยน่ารักอ่ะ
มันเข็นไปฝั่งนู้นได้หมดเลยค่ะร้านนี้ดี
อร่อยอร่อยมากทุกคนเม็ดใหญ่หวานฉ่ำ
เนื้อแห้งเนื้อแบบเนื้อดีมากดูดิเห็นปะ
เฮ้ยนี่ลิ้นจี่หรืออะไรอ่ะ
ลิ้นจี่อร่อยมาก
เอาไปชิมอ่ะ
ไม่ใช่ของพี่อะ
จบแล้ว
อันนี้ลูกแม่ลูกแม่เขาเป็นลูกแม่อยู่
อ้ำเลยค่ะอ้ำเลยลูกอ้ำเลยค่ะไม่จับแล้วค่ะ
จบเลย
นี่เฮียเอาใหม่เอาใหม่อีกอันหนึ่ง
ค่ะบุ๊กแกะให้ค่ะเขาแกะไม่เป็นค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ใหญ่มากลิ้นจี่ใหญ่มาก
ใหญ่มากเฮียใหญ่แบบ
อร่อยไหมอร่อยเลยใช่ป่ะโอ้โห
อร่อย ใหญ่มาก
คือใหญ่มากอะเนี่ยอย่างกับแอปเปิ้ล มาซื้อเถอะ
มาซื้อหมดแล้วมาเหมาหมดเลยลิ้นจี่อ่ะ
เอก
ล้างปาก
ล้างปาก
อันนี้กินได้ฮะอันนี้ดี
ล้างปาก
อันนี้คือดีมาก สดชื่นป่ะ
อร่อย
แม่ค้าขายสนุกเลยอ่ะ
โอ้
นี่กูจะไม่ข้ามฝั่งซีฟู้ดเลยแล้วเนี่ย
อันนี้เราพาน้องๆมาเที่ยวอควาเรียมนะคะ
ถูกต้องถูกต้องอควาเรียมอควาเรียมฝั่งธน
สวัสดีค่ะอุ้ยทำไมที่นี่ซีฟู้ดมันอลังการจังเลยอ่ะ
ใช่ แต่ว่าร้านปูที่บุ๊กชอบซื้อบุ๊กจะซื้อนี้เลยร้านนี้โอลี่ร้านนี้เท่านั้นมีทุกส่วน
โอเค ร้านนี้เท่านั้นอ่ะมา
อันนี้คือพรีเมียม
เอาไปทำอะไรอ่ะอันนี้ก็ต้องเอาไปคลุกอีกอะสิ
คุณทัพทีมอันนี้
ก็ต้องเอาไปคลุกอีกอะสิ
อ๋อใช่เนี่ยซื้อกลับบ้านไงแต่ว่าถ้าจะกินเดี๋ยวพาไป
อ่า
เนี่ยไข่ปูที่บุ๊กซื้อคืออันนั้น
ทุกคนร้านนี้นะคะคือแบบว่าเขาแพ็คปูดีมากทุกคนดูดิคือแบบว่าเขาจัดการแบบมันดูสะอาดดูแบบว่าเรียบร้อยมากอ่ะก็เลยจัดไข่ปูไปนะคะอันนี้คือเอาไปแบบเผื่อตำน้ำพริกไข่ปูคือน้ำพริกไข่ปูมันอร่อยมากแต่เดี๋ยวเราจะไปร้านปูที่เป็นแบบว่าปูจริงๆเพราะว่าใช่สตูรอคือปู
กินสดๆ
lover
ร้านนี้เหรอคะ
ใช่ นี่
อุ้ย
โอ้โห มาไปมาเลยโอ้ย
แล้วแม่บุ๊กก็กล้าถือด้วย
กลัวกลัวนี่ตรงนี้ตรงนี้จับตรงนี้
แล้วแม่บุ๊กจับอย่างกับแบบไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะตัวใหญ่มากอ่ะ
อย่างนี้ตัวละเท่าไหร่ฮะ
โลละ 2,500
ตัวใหญ่มาก
อนุเอาหอยหวานไหมอยากกินหอยหวานไหม
ได้ฮะ
เดี๋ยวเขาจัดให้สดๆเลย
มันมีปูทะเลไหมอะแม่บุ๊ก
มีปูทะเลไหมคะปูเนื้อปูไข่ อ๋อหมดเดี๋ยวพาไปโอเค
ไปร้านอื่นก็มี
แต่น้องอยากได้กุ้งค่ะน้องอยากได้กุ้งเผา
ในเมื่อเฮียกับแม่บุ๊กมารอบที่แล้วเขาสั่งกุ้งมังกรให้เรารอบนี้เดี๋ยวสั่งกุ้งมังกรซาชิมิ
เอ้
คืนแม่บุ๊ก
ย
กินแบบไหนอยากกินแบบเผาไหมหรือกินซาชิมิ
ภาณุอยากกินซาชิมิเฮียรู้เมื่อกี้เขาถาม 3 รอบแล้ว
พานุรู้ป่าวว่าทั้งหมดเนี้ยบุ๊กรู้ใจว่ามารู้ใจเลยว่าป้าอยากกินอะไรป้าอยากกินหอยแครง
3 รอบแล้ว เฮียกินซาชิมิไหม ก็ได้แต่มันก็อยากกินซาชิมิกับภาณุ
โอเค
กุ้งมังกรครึ่งหนึ่งซาชิมิ
มัน ครึ่งหนึ่งเผา
ย่างเลยครึ่งหนึ่งทำอะไรอ่ะ
นึ่ง
นึ่งอร่อยแล้ว
เราสั่งกุ้งมังกรแล้วนะครับตัวละอะไรครับทีมช็อปนี่ตัวนี้
กี่บาทคะ
อันนี้ประมาณ 5,000 ครับ แต่ถ้าซื้อตอนนี้
อันนี้ถ้าตอนนี้ผมตัวนี้
ขายผมเท่าไหร่
ลดเหลือ
มากี่ท่านครับ
7 คน
โอ้7 คนผมให้กุ้งแม่น้ำคนละตัว
โว้ย ชื่อร้านว่าอะไรพี่บอกเขาไป
เจ๊มาลีครับผม
เจ๊มาลีร้านนี้เฮียซื้อประจำ
โอ้ทุกคนตัวนี้ 4,075 บาท
ภานุเอาหอยหวานอีกไหม
ได้อันนี้หอยหวาน
วันนี้ภานุกินก็ซื้อที่นี่เฮีย
หอยหวานโลเท่าไหร่
โลเท่าไหร่ฮะ
โล500โลนึงเท่าไหน
คิดโลละ300
เฮ้ยเอา2 โล
และพี่เขาจะทำงานที่นี่เป็นวันสุดท้ายครับ
โอเคทุกคนระหว่างรอเขาทำซีฟู้ดนะคะเดี๋ยวเราจะไปซื้อเห็ดกรอบมันเป็นเห็ดเข็มทองที่แบบว่าเอามาทอดกรอบๆแล้วแม่บุ๊กป้ายยาครั้งก่อนอร่อยมาก
แต่ที่นี่ของเยอะมากทุกคนอยากให้แบบใครมีเวลาให้แวะมาไม่มีร้านอร่อยเยอะมากเลยนะนี่ร้านนี้เลย
โอ้
จะบอกว่าหมูแดดเดียวหมูทอดน้ำปลาเขาก็อร่อยนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เลยเห็ดกรอบ
เห็ดเข็มทองกรอบบ้านโชคเอาเป็น
แล้วพี่ชอบกินหมูสวรรค์ไหม
ไม่หนูชอบอันนี้
หมูฝอยเขาอร่อย
แล้วก็หมูฝอยอันนี้เอาไปกินกับข้าวเหนียวนะทุกคน
ต้องเลิศ ถ้าพี่หมูฝอยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยนะเขาอร่อยเขาทำเอง
หอมกระเทียมมาก
มีหมูสวรรค์หมูหวานหมูฝอยหมูหมักน้ำปลาอร่อย
หมูหมักน้ำปลาชื่อฟังน่ากินมากทุกคนนี่หมู
พานุน่าจะชอบค่ะ
โอ้โห
ถ้าพี่ลองชิมดูค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นุ่มๆหนึบๆหอมน้ำปลา
อันนี้หมูหวาน
อันนี้หมูสวรรค์บุ๊กชอบกินอันนี้อันนี้อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยบุ๊กชอบหมูสวรรค์มันหอมผักชี
ใช่หอมมาก
มันกุ้งอบกรอบเหรอคะ
กุ้งอบมันไม่แข็ง
ทับทิมเททั้งปากเลย
อุ้ย
ให้แม่กินกับข้าวต้ม
อร่อย
ไม่ได้มีดีแค่เห็ดค่ะร้านนี้อร่อยมากทุกคนมาได้ที่นี่เลยค่ะหมู่บ้านโชค
เอาอันนี้ค่ะนี่สองอันนี้ด้วยแล้วก็กุ้งอบกรอบนี่ จ่ายตังค์ก่อนเท่าไหร่จ๊ะ
810 บาทเหลือ800ค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ภานุทับทิมภูมิใจนำเสนอทับทิมบอกว่าภานุต้องชอบอันนี้มากๆกุ้งอบกรอบ
ไม่ใช่กุ้งแห้งนะเป็นกุ้งกรอบ
เขาอยากซื้อให้ภานุมาก
ๆขออนุญาตชิมนะฮะ
ชอบไหม
อร่อยกินกับข้าวต้มอร่อยเลย
นี่แหละ
นี่ไปวอล์กกันสองคนเลย
ใช่นี่
เราจะพาน้ำพิมไปฝั่งโน้นอีกอยากพาน้ำพิมไปดูร้านกุ้งหัวไข่แล้วร้านนี้คือแบบกุ้งหัวไข่เน้นๆหัวไข่ทุกตัว
คือหนูมากับพ่อได้เลยพ่อชอบมากพ่อชอบซีฟู้ดมาก
จริงเหรอนี่ร้านนี้อยากแนะนำร้านนี้เลย
คิดถึงกุ้งคิดถึงเรา
วันนี้มีกุ้งหัวไข่ไหมคะ หมดแล้วใช่เนี่ย แนะนำเลยร้านพี่เขาค่ะเอ็มไซดีมาก
ขอบคุณนะคะพื้นเปียกจริงนะทุกคนแต่มันไม่ได้สกปรกมันไม่ได้แบบน้ำดำไม่ได้ใช่ไม่ได้มีกลิ่น
อ๋ออยากพาไปดูปูแกะแป๊บนึงปูแกะที่นี่คือแค่กล่องละ300 บาทแล้วเนื้ออร่อยมาก
มันเยอะจริงๆอ่ะทุกคน อาหารทะเลที่นี่ค่อนข้างถูกกว่าที่แถวแบบที่บ้านหนูอยู่
ใช่อ๋อเจอแล้วปูแกะนี่เขาจะวางอย่างนี้หน้าร้านเห็นปะ
อ๋อเป็นปูม้าแกะแบบนี้
เห็นปะมันพร้อมกินเลยแล้วเนื้อคือใหญ่มาก
โอ้โห
300เห็นไหมเขาติดป้ายเกินราคาเพื่อเราต่อ
กลับบ้านจ้ะ เรียบร้อยค่ะ300ขอบคุณค่ะได้แล้วทุกคน
จบทับทิม โอ้ยโอ้ my god
โอ้แทสเมเนียนปูยักษ์ทุกคน
เดี๋ยวจะไปบอกภานุว่าภานุซื้อให้บุ๊กอย่างหนึ่งได้ไหมหรือว่าภานุจะให้หรือเปล่าภานุ
เฮ้ย เฮ้ยแม่บุ๊กเรามีหอยอันนี้ด้วยอ่ะ
ภานุกินกุ้งแห้งไม่หยุดแล้ว
ได้ไหม
ภานุบุ๊กขอเมนูหนึ่งได้ปะแต่ว่าบุ๊กขอทับทิมแล้วทับทิมไม่ให้
อะไรฮะ
ถ้าภานุให้บุ๊กได้กิน
อะไรฮะเมนูอะไรฮะ
อยากกินอันเนี้ย
กี่แสนเนี่ยกี่แสนเนี่ยกี่แสนเนี่ย ปูยักษ์แมทสเมเนีย
แค่นี้เลยภานุไม่ให้ทุกคน
โอเคพานุไม่ให้
ครับทีมครับเอาเลยฮะคนจ่ายตังค์
ทุกคนอาหารจานแรกมาเสิร์ฟนี
มาแล้วครับหอยห่วานแท้ๆหอยหวานกับหอยหมากต้องดูดีๆนะเพราะหอยหวานเนี่ยจะเป็นลายอย่างนี้
ไหน
หอยหมากจะเป็นลายดำๆกว่านี้นิดหน่อยนี่ครับทีมลองเอาให้เฮียก่อน
เนี่ย ไป ไม่ได้จิ้ม
หวานคุณ
มันหอมทะเลอ่ะ อันนี้คือโอ้โห อร่อยมากมันสดมันยังเป็นๆอยู่ไม่ต้องจิ้มซีฟู้ดเลย
หอม ใช่ คุณไปลองจิ้มดูลองชิมดู คือมันหวานมาก
อร่อยมากมีความเค็มๆหวานๆหนึบๆหนึบเลยอ่ะ
สด หอมทะเลและยิ่งกินกับซีฟู้ดร้านนี้บอกเลยว่าตายพี่
ใช่ค่ะ
ทับทิมดูดิ
ไม่เคยกินเลยหอยหวานอ่ะ
นะเมื่อก่อนคิดถึงอาหารทะเลต้องไปไหน
อร่อยมาก
ต้องไป
อร่อย
ทะเล
ถูกใช่
จะกินหอยหวานไหมพวกเรา มาแล้วครับ
อันนี้คือต้องบอกว่าคนจีนชอบมากนะครับเลือดกุ้งมังกรแต่เนี่ยเขาไปผสมกับสไปซ์กับโซดาส่วนใหญ่เป็นผู้ชายที่กินผู้หญิงก็กินได้เสริมเรื่องสมรรถนะ
สมรรถภาพทางเพศ
กูจะไปสมรรถนะรถแล้วกู
อย่าเพิ่งกินนะคะพี่เอก
อนุคอยก่อน
ผมยังคุยไม่จบเขาคนวาซาบิแล้วเขาพร้อมมานานแล้ว
อนุฟัง
ปึงปังดึงดังคนจีนชอบกินมาก แต่ถ้าผู้หญิงกินก็ดี
เอ้ยกลิ่นมันคล้ายๆแบบเหมือนสไปซ์ที่คาวๆอ่ะ
เขาใส่สไปซ์
ใช่ฮะมีใช่ไหมฮะ
ใช่น่าจะสไปซ์ที่คาวๆ
จัดไปอู
ใส่แม่บุ๊กเขารู้ว่าเฮียชอบกินเขาสั่งให้เฮียเลยอ่ะ
โอ้แล้วแบบนี้
น่ากินมาก
น่ากินจริง
แล้วเขารู้ว่าเฮียกินแบบเลือดๆเนี่ยโอ้ย 5,000 โคตรคุ้ม
ขอบคุณค่ะ
พี่เจ๊มาเรีย
เอาชอบเฉย โอ้โห
นี่คือจานแถมด้วย
ขอบคุณมากครับอย่าลืมนะอุดหนุนเจ๊มาลีด้วยฮะทุกคน
เจ๊มาลีอยู่ที่ตลาดสดธนบุรีถ้าคุณมาซื้อคุณจะได้รับอะไรแบบนี้จริงๆนะร้านนี้คือใจมาก
เรากินเลือดกุ้งมังกรกันนะทุกคนมาโอน้อยออกว่าใครจะได้เป็นคนกินกันค่ะมาคนสุดท้าย
คนสุดท้าย
โอน้อยออก
พี่กับเฮียออก
เหลือแค่สาวๆ
เอาละครับดึงดังมึงปังครับ
โอน้อยออก
เฮ้ยคนสุดท้าย
โอน้อยออกเย้
จะออกดำแล้วเมื่อกี้
คืนนี้บอกเลยว่าปึงปังดึงดังทุกคนนะ
โอน้อย เบลอน เป่ายิงฉุบ
ช้อนหนึ่งนะช้อนหนึ่ง
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ เลือดมังกร
บีบีเขากินเลือดมังกรมา
ช้อนหนึ่งอย่างนี้ได้ไหม
กึบหนึ่ง
กึบหนึ่งกึบหนึ่ง
ให้มันเป็นภาพ
ช้อนหนึ่งช้อนหนึ่งขึ้นไป เชี่ย
แล้วของพี่พี่
หลุน
1 2 3
เฮ้ย
อ๋อชเวฟ
เจฟ
หรอ
ไม่แย่เหรอ
มีเกลือผสมชเวฟเฉยๆ
แปลว่าอร่อยถ้างั้นกินคนละคำคนละคำคนละคำ
ถ้างั้นลอง
เหมือนน้ำอัดลมค่ะ
ไม่ต้องดม
แล้วก็ผสมเกลือ
มันคาว
ไม่ได้แย่นะ
แล้วจะเป่ายิงฉุบกันไปทำไมอ่ะอันนี้ชิมอันนี้ชิม
ให้คนแรกเปิดว่าแบบมันกินได้ไหม
อ๋อ โอเคโอเค
พี่จะเตรียมซดเลยอะ
ไม่แย่ดีกว่าน้ำมาซาล่าที่อินเดีย
เปรี้ยว
แล้วภาณุคืนนี้จะปึงปังดึงดังนะครับ
อยู่ในห้องเกม
กินได้
ไม่แย่เฮียลอง
ไม่เฮียไม่ไหวจริงเฮียจะอ้วกเดี๋ยวเฮียอ้วก
เฮียลอง
โอเค
ดีกว่าน้ำท่วมอ่ะ
อ๋อโอเค ทุกคนอาหารมาครบแล้วเดี๋ยวเรามากินกันค่ะนี่ทุกคนคือแบบมันแบบอลังการมากร้านเจ๊มาเลยคือจะบอกว่าอะไรรู้ไหมกุ้งมังกรเนี่ยคือแบบว่าจ่ายตังค์นะอันเนี้ยจานเนี้ยทั้งจานของแถมทุกคนเป็นกุ้งผ่าหัวไซส์4ตัวโลนะคะแล้วมันใหญ่มากเขาแถมได้ยังไงแม่บุ๊ค
ดีมาก
โอ้
เอลวิสค่ะ
หอมมาก โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็สนุกมากถึงแม้พวกเราจะอิ่มกันไปหน่อยนะคะก็ยังไม่หมดแต่ว่านั่งกินเรื่อยๆก่อน
คืออิ่มหนำสำราญมากวันนี้ให้เลยอ่ะ
สุดๆเนี่ยดูดิแม่บุ๊กไปเพิ่มอันนี้มาทุกคนมีกระเฉดเนี่ยอร่อยมากชอเล้งอะไรเนี่ยอร่อยมาก
แต่ว่าตลาดนี้แนะนำนะมาเถอะ
ใช่
เราไม่ผิดหวังจริง
ถ้าไม่รู้จะไปไหนมานั่งกินที่นี่เลยทุกคนร้านเยอะมากร้านดังด้วยนะคุณรู้ว่าร้านมิชลินอะไรต่างๆนานาก็คือมันรวมไว้ที่นี่ของจริงอะเหมือนห้างมาตั้งบูธเอาง่ายๆถึงแม้จะขายเป็นอาหารสดเป็นอาหารทะเลถึงมีน้ำที่พื้นแต่มันก็ไม่ใช่น้ำดำๆแล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นอะ
แล้วคือสะอาด ใช่
ใครที่อยากกินก็มาแถวนี้ได้แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณ BB Memory นะคะพาพวกเรามายังอยู่กับเรา
ไม่ไหวแล้วตาลอยมาก
อย่าลืมไปกด subscribe BB Memory นะคะแม่บุ๊กกับเฮียเต็มที่มากวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะโอเคทุกคน EP หน้าอยากให้เราไปตะลุยกันที่ไหนกับแม่บุ๊กก็บอกได้นะคะไว้เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะกด subscribe ด้วยนะบ๊ายบายจิ้มค่ะ